เปิดยันแล้วชื่อว่าจังใดนองคนนี้ให้ชาวบนบอกนะเออมาเอชื่อชาบินบินชาตาบินตาอือออี่แตตาบินอยู่เคือนลเจ้าผู้อยู่ใกล้นี่เบ่งเห็นชนี่งชิงี่าดเคินในชุดเข่าน้ำกับเงินและลูกบู้หญไห้ลูกเต้าเัิ่นกับบมีได้เน้อ บันดนี้ขายก็ขายรับจ้างหมูหมูปัน่นเฮอเธอชิมชิมฮะชิบเกือกืเกือบัดช่องก็เนาะเ้เนาะหมูหมูขายแน่แต่ขายแน่แต่เบิ่งเห็นหุหน่งเนาะเออเจ้าผู้เฮือนไกล้หรือเจ้าอีทุนบ่เออลังเธอกะชุมนี้นะ่ะป๊าอันมาอันค้นได้ข้าวได้นะ้ำพี่ไก่นี่นะแม่น,เมนเะเฮือเกี่ยวข้าวละ,ะกันนะ้ผู้น้องชอยนะ <S <S น้องเลยมานี่กันวนมาบุกมาทางบ้านตูมพี่น้องมันพ้นต่มก็พราะดีว่ามีเคสเคสหนึ่งที่ว่าทางชาวบ้านเพ่นนะนํามาก็คือเอ้ยน้องจ้อยพ่นนะนํามากับญาติเพ่นล่ะพี่น้องพันนะนํนำาำหามาว่ามีครอบครัวหนึ่งที่น่าสงสารเนาะผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่น้ำกันเนืกอยกับนอ้องเกือบิดสอง ราบุมีลูกมีผัวอยู่สองไอ้น้องเลยผู้หนึ่งเกิดแห้งผู้หนึ่งพอฒนาห้องได้พี่น้องใช้ชีวิตแบบลำบากบุมีเข่าวนา้ากินบุได้เฮ็ดให้ใช่นะอยู่ไปแต่ละมือ้อค่ะยามนี้ก็ไปเกี่ยวเข่ารับจ้างพอได้เงินมาซื้อเข่าไปแลกเอาให้งานแลกเข่าพี่น้องว่าง่ายซะให้ได้ฟินก็ได้ มาเพื่อนต่ำหูบอยู่โอ้เฮือนซานร้านแป้นเพื่อนก็ได้พี่น้อยมีทั้งหลาทั้งอันหูบโอ้เม้าใจนะเพื่อนพี่น้อยเป็นพิธีชีวิตแบบสมัยก่อนโบราณให้ในตำหูบสบายดีเด้อเออมากันเออเอ้าขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไรน้อนี่ นี <formation jin inh throat> <at> ่นะูนะเพื่อน่ะไอ้จ้างพุนเอาเข่าได้อันนี้มันไปตำเขารับจางบางเร่อเขาตื้นนี่นะอันนี้อันนี้จ้าวตำพูกเองว่าตาพูดข้นตำเอาเข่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 ามาจ้างให้ตอจ้างให้ตำมาเข้าให้ช่องเป้าเขาเป็นเงืนอ่นะช่องแฉนเขาเบื่อเรื่องอะไรหอเอออ็จ้างคนุอไม่เกิดไฟเลยเปจ้าง คนเราเข้าเขาแล้วคนเกาละเฮือหลังนี้นี่เล็กข้าว่าอยู่สองเอื้อน้องบ่อาชว์ไอ้หนุเขาเลยเจเป๋าต้องมีคนแปรคนแปลบ้างอ๋อนี่นะชวไอ้หน่อยู่ก็บิดหนึเปิ่ลนะบิดนะเออบิดนักท้งนักเพื่อนนี่แโชวานานาชอขนพอเาพีชผู้สดงเออแล้วผู้นึ่งเด็ไปใช้ตอนไหมใช้สนค่ะบ่ะม่คเลยบกเป็นนักเได้นะ ตัวน no ึตัวนี่ยจะใชเดี๋ยวนี้หมออบิ่งหมกฮดพักชวนพักีหวยชวนพักทีหวยมันนั่งไม่นโดยไปไม่กลนี่บอบอไปก็มันนี่นั่นได้เบ้ามเป็นยังนั่งเนี่ยออเป็นยังนี่บาเราเราให้พังกับพอเเราให้พังกับพ่อแล้วผูผูแล้จะรักว่าเออรอฮะต่าท่าท้าอะไรได้แบ่มาตัวท้าวะดทำแบบมี้ตั้งเลย พูดที่ไปฮักพัง oh. น uh ่ะอายุแม่ว่าเป็นผู้น้องหรือผู้เอ้ยผู้น้องผู้น้องเขาชำกันทั้งเละอยกำหนดมาชำกันเหนือเขาแล้วอยู่แบบนี้แต่เกิดเลยบอก่าไม้มีเอ้ยมีบ่ได้มีอันลูกมีเต้ามีผัวอีกแต่เกิดมาเขาถูกมาแบบนี้เลยโอ้ ก่อนนี้ก็บผมขึ้มาแล้วบมมาเบิร์เลยขึ้่อมาเลยบรเวณไทยใช่น้าแล้วกินข้าวกินน้ำในใชกินข้าวจางให้เราข้าวเรารับจางเอาข้าวหเอาข้าวให้เนี้ยตาเพือไปเอเพื่อขาวกระต่าตกเตานี้นะใช่นี่มันคโชคโอ้คาบอมีนี่นะ้ำบ่มีรับกินเลยรับขเลยโดนว่าสิมาพูน่ะ คุณน้องนะจะหน่อยคนมาบอกคอยจักมือา็นเกึบ้เือเอาบากิ่งเป็นเนี่ยพ่อมะเป็นดูไมเราไ่คืออะไรนั่เจ้าเป็ยังพ่อแห้งแล้วกานเ้าพังบเข้าใจแล้วเนาะคนหนึ่งแห้งเกิดเลยนึงเกลกงใบเลยแต่หแต่หูนไ่้ยิน บ่ต้องถีนิ้วถีมือถีตาเฮาจักฮูได้ยินบ่ผู้เกิกนะรถบินลั่นแทแล้วเออคนสิเอิ้นนีเด้อเอิ้นนะงให้เพิ่นบงเอ้อว่าสิึบ่บ่กลๆึลักลๆไกลบ่ค่อยบ่เห็นห้วยไปเฮ็ดใสดินไผซะบ่แม่นห้วยแหน่นี่มาเหลังนะมึงถ้าปเอิ้นอันนี้น่ะผู้ป้าเนาะผู้ป้าป้าเฒ่าป้าเฒ่ายเออเอเป็นเอิ้น ก็าต่แล้วเพื่นเอาเงินเอาค้ำในสายเฉดอันสายอยู่แบบนี้หาแบบนี้แหละคนใบอยู่นั่นจ่าเป็นจะไปเฮ็ดมันณฑเพลของเพื่อนโบได้เป็นยังกระไดเป็นหรือว่าเจ้าของหายได้มันบกคร้เพราะเพื่อต่ำเธอนึงเลยจักลืมแล้วแนี้เอาลองเหมือกันต่ำเป็นต่ำเป็นว่าเพราะต่ำที่นึงจักลืมแล้วการเพราะต่ำไเล่าเรื่อยอยูักลืมแล้วคอยโบได้เห็นแต่เฮงเราได้พิธีต่ำหู๋ไง เดเขก็ืิเห็นต่นเกิดมาเขาก็ูกเนแค่คำพูดมันพูช่องอันนันเอ็ดก็ได้ขาดได้คนณารรม็ตามแบบเขาเขากินเขาจางมาให้รับตาเนี่ยเขาให้ชอบชอบได้เพื่นอย่งได้เฮือนได้ชานชำนี้ใช่อนี้อะไเหหมูเหรออย่างเอากลางอัลันเขาเพ็ดอันนี้ได้แล้วเหรยงหมูเหรือหมูจางคนเอ็ดเธอเขาเกา กีหมูราคาถึกเด้โตชองโตสามที่แ็นห้าเซ็นนะรับเกลือครับรับจางโหโหมายเราชิมหมูมาเล้งแล้วหมูแล้วใหญ่แล,ล้วก็ดจางเขา่าอะไรวะเฮิร์นให้เฮิร์นสะกี้ทำนี่ต่ำก็น,นี่เป็น,นตู้ตกี้อันตีเขาอยู่ตู้ตามาที่เ,เจ้าบังว่าสมมาพาควรเนี่ยน้ำมันฝอยมาถ่าอยู่เนาะเพิ่นกระทุกอยู่นะ<ง>เนาะนาเต้ผมมีนาจ้ดเป็ดผมมีนาจังไนาเกิดมาเรา ขอข้าวเพิ่ตลอดน้ำฉันใช่ใชใช่สะสมน้ำเพิ่อนำเงอนน้นี่เ็นไงเเงินหมูคนเพื่อกียร์เลยหมูสามโตเลหมูสาโตน่ยแล้วอารรบางเทตนนลนะช่องไอ้ช่องโตแล้วย้างเขาเห็น้ำก๊อกให้ทำทหมายของเราหันมิดขนาดหนชุดใดทำนี้แล้วนะเจาผลิตการหญิงหมูด้เหนผากันเห็ุย่งนี้เนาะเอ้ยหนูเขเลี้ือ จางพุมโธมมีร่าเด็กอยู่ตรงช่ยสราบานพุกนะสถาบานพันช่วยพอาะูดเห็นเลเขาบ่มีโผบ่มีอย่างอแต่เกิดมาพ่อแม่ตายป้าแต่ยังน้อยอ่าอ่าาแแต่กมพ่อแม่กมพ่อแม่ยังเฮงตูมีเฮงตูบน้อยเงสูบน้อยนะันี้ะเฮือนไผ่แถวหลังไ่แหลันะเืนเขาน่ยเฮืนหนอหนองชาว ขน้มเช้าเพิ่นขอเฮิร์นอ่าขออันนี้เระเป็นเฮือนก้เฮิรนเข้านะเนาะงอะไรนะเฮือนของเขาเองนี่ระดับก็ได้น้ำรูน้ำเต่าค่ะน้ำกระไดรูน้ระไดรูนตอาทุกคืนแล้วขอลูกไปหาเงินหาบคันะได้เาอ่าอ่าอพวกเขาเนี่ยผมอันนี้จะเป็นเอ่ยหมู่เือนน้องช้าอันนั้อ่าอยู่กันได้ยังไงเนาะอยู่สองคนกึก เกี่ยว้าลับาอาเอนห่รอบอนี่บสองไอ้น้องที่เยอะน้ำกันนะสบายดีเ้อได้ยินอยู่บ่แปแชื่อว่าอะไรน้องคนนี้อื้าอาาเบนบอกอ่มาเชื่อชาบินบินหรืชาตานบินตาน เออนี่ตาดมินอยู่เพื่อหลังนี้กันสองคนเออสอคนกีโนะนี่จักเลยจักเลยเอ้ยสองคนหอนโอ้ยนอนีสองคนนี้อนบนมีผ้แลัวเราบัเคยมีไผ่ได้ลูกได้ผัวจักเธอไ่เ่ยบาริบนเจอทุกมันไม่แตกเยอมันบ่มีหมออะไรอืมมันจะจกคดแล้ว ใช้ชีวิตแบบนี้พ่อแม่เพิ่งตายแต่โดนหรอวะพ่อแม่ตายแต่น้อยอืแม่ตายแล้วก็บถูกไปหาขอกาวกินกับเอ้กับน้องตลอดจนเท่าจนขมือนี่ที่เนี่ยเขาเขาเจ้าขอกับพันขดเสาโสนก็เขาโง่ลู้เหรอสกงพ้นเนี่ยไม่กัดจะมาบึ้งไงเรากับเบื่อแเราป้าตอเนาะจักปีแล้วคนหนึ่งนะ ปีแล้วนี่นะโอ้อันนี้เ่ยห้าห้าิปีเก่านี่ได้นมลอดเมลอดเก่าตันแต่กิปอกกิ๊บกดดผู้แล้วมันยักษอมึงอันนี้ก็มานหกชิปปลายโอ้โหเอ้ยว่าเก่าห้าิเก่านะฉบีตประมาณจะปีโอ้บีตมนกระตุ้วห้าชิปปลายแล้วตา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 อันันหกชิ แล้วแต่อันนี้ก็ยัง63แล้วสตาร์ทให้เกิดก่อนเกิดก่อนคือนี่เด้แต่ว่าผมยังดำหมดทุกคนเนาะบ่ดำได้ไดอยู่ยอมบ่เออคั่บ่ยอมมันก็้าคโพบ่เลยว่ามกกไปยัยอมออแบ่ได้เคยมีไผมาท่ายจักเทื่อบ ยังนะเคนพอในหมู่บ้านนี่เคยเห็นว่าคนมาถ่ายชอยเรือไปเคยเห็นว่าางสีเหล้าอันมาเขาดึงมาอะไรโลดว่าชีโลม้าอีโรชมโหมีมาแล้วโบจักอันนี้บบเห็นคนจอคนหุ่นยังว่ากูบอเห็นแต่ได้ยินแต่ว่าม้าแหละล่ะชุ่มนี่ล่ะท่าว่าพัดชาหมือสิมาล่ะชุ่มนี่ล่ะท่าวกำบอสกบเออยน่ะท่าว่าชิม้าอีโรชมโมีมาแล้วไม่ได้ปะ ไม่เลยบาเ่าคนถุนเปบเน่าบุญเป็นบาเตียงเล่์พวกบาเตียงบาเนาเบาบาจักมาอะไรวะหรือเปบ่อยเลยวิบเลยจะบบอยเลยไม่ยิงพลันงผู้ชายพู้งจกคนห่งกำมามันลำบากนะบอนที่สัมภาษณ์อบได้อย่านี้แหละอาศัยพวกอื่นเล่าไอ้พังไอเชื่อนี่มันกับบุคคลเจ้าตัวเพ่นไหน เบาหน่อยไหมเบาน้ำพึนน่ะแล้วไอ้ย่างเขาทำไปแล้วมืดแล้วเบาเบาบ่มีเขาเขาบอเพิ่นบ่มีพี่ช่องย่างเขาทำไปเพิ่นก็เพื่อนแล้วอันเฮือนนี่นะฟังสีเหล้าด้อสีเหล้าเหลืองเฮือนเฮือนอันนี้น่ะเัาเล่นหมูนะเเลี้ยงหมู Lệnh này là ở xào kháo, xào ừ. nè. Ừ. Bà đi lấy ở cho nà. là ơi nó mắc bố hay ờ Ừm, chàng cà chộc chi. cái ơi nó hao gớn cà chữ hai. chi là nhân tơng chi bờ. อ๋อเบนฟังเอาบบนี้มาุงีแล้วนองุนเติงเลยอะนี่บเอเอาเอบุ๋งเขาเลงหมูเล้งมัดเลงไก่ทะเลแล่คอยจะรูจจากว่าการใช้ชีวิตประจําวันของเพิ่นเตละมือนี่เพื่นเฮ็ดแบบไดจะมีเข่ามีน้ากินนะะเวลามือนาเก่ยวเขารับจางตามหูนี่ก็รับจางแล้วเขาเาขาให้อ เออแหละเกลียวข้าวปีนี้นะบัวได้ดอกบัวมีเบยละไปใช่กบบระบัวได้ได้เท่าแล้วตะ,กวะ,ะเ,เก่าน่ะผู้นี้นะฮาข้าวเกลียวข้าวดับนะอ่าอ่าบัวน,นี้นะบัวนี้ได้ข้าวปีนี้นะเกลียวข้าวบาัว <ละ S 1> ได้จักจีได้ชำได้เกลี่ยน้ำเอ,อ้ยนะฮะจักจีฮ้ะชำไดหลัดทางให้น้าตะเกาพ่อแม่ที่ต้นกำเนิดไล่เดเพิ่มไปใช้เบิดเพิ่มขายข้าจุนบุษพ่อแม่น่ะ เราวบได้มีนะเอลูกเต้าล่ะลูกเต้าเนี่ยใหญ่มาเลยรเราบมีให้บมีนะขายกินชาคนฉูบพินฉูบชารวยพ่อด่ะพ่อแม่ตะกีนะั่นขายบริมีดินต้นหญ้านี่ดินนี่นะเลี้ยงใกล้เลี้ยงมุมอะไรแล้วพ่อแม่ชื่ออะไรยังเท่านี้เลยเออดินอันนี้ฮะละโยดินมูนแม่กบพ่อเนาะอันนั้นก็เป็นเพื่อนน้องเฮือนเพื้อนนงชาเพื่อนออกเพื่อน เพื่อนโอ้เฮิร์นช่วงนี้เราอยู่เฮิร์นน้ำพ่อน้ำแม่โออันนี้น่ะเป็นเฮิร์นโก้เฮิร์นเข้าแบบนี้นะเฮิร์นเข้าแล้วพ่อแม่ตายแล้วยังะฉศกืออันนี้คุณน้องเราไปอยู่กับลูกกับผัวเพื่อนอยู่กับลูกกับโผแล้วเพื่อนได้เฮิร์นได้ชานกับลูกเพื่อนไปทำงานบ้านนี้เอาโผได้เด้อนี่โผตะบีชนะตายเอ้ยน่ะแล้ได้ลูกนึงละตายไปเป๊ะนะน้ำโผบ้านนี้น้ำโผที่โชกองนะอีกกรตายกินน้าน้ำโผ และและโพดใต้และแม่นบริบริกินเข่าโกสิบริกินของหนักไปเอ็นหนาได้ค่ะ<ด>และย้ำหน้าย้ำเล่าแล้วแกมาวันนี้เอาโพใหม่อี๋แหละไปกินน้ำโพ้อี๋แ<ด>ละได้เท่าสี่ห้าชิปกับบริกรุมกินเอ,ยอนย่ยน่ะของหน้าโพ้เนาะสองคนนี่เระบุคคลได้เพื่อจเท่าไ่ได้ไม่ได้มี มันมีโผจากเธอเราไปพังสีสีมือนะไม่ได้เอาหลัดตั้งแต่เกิดมานยูแต่กันชองค้นเท่านี้ยูจะช่องค้นแต่พ่อแม่ตายเลยนะอันเหอหลังเก่าน่ะมันเพมันได้จากปีแล้วพ่อแม่ตายเหมือนพ่อแม่ตะกี้กัดพ่อแม่จากไปได้จากปีแล้วโอ้ไม่ก็ได้เช้าป่าชามชีสแลวากามาถเออหลายปีเติบแล้ว แลขายข้าขไข่ขปุ้นมันทูดมาหลังมูเอาเจ้ามาเฮอบีบรับจางนั่นและข่าจางข้าวปุ้นจางอันนั้นนี้ละบีบละาขายได้ทะเ็กเลโนยพอได้ชื่อเปงดูกินห่อแดงอนี้ข้าปุ้นละบีบโอ้ผมเก็นเบิ้นเบิ้ด หักแต่เท่าม,มา<ร>นี่ยชำนี่แล้วเข้ากินนะปีนี่นะบุกุมใด้โกชิบุกุมนะเอ็ดบุได้เนนท่าเลยวันนี้ตำหูกับบุญยศเห็นหูวันนี้ชำผู้ผูนกก้นอ้องผัดเจ็บแอวไปบุได้แต่ก้าวลาอาศัยอันนั้นเนาะอาศัยแบบว่าไปเจียวข้าวแล้วพอได้ข้าวเพิ่นให้ฮะวันนี้ละปีไกยนี่กระโบมีข้าวกินบุกุมแล้วตำหูกัคขนบบริจางหลายคนปลอดภัยผัดแพงรวยเครื่องเพลงละ ก้าวนะเขาตำหูรับจ้างแล้วใช่นึ่งนะเขาเฮาชอบนึ่งชิดวานะเฮาชอบนึ่งชีบวาแพร่นะโอ้เพ uh, ื่อิะไปได้ชิบวากับถุงวรเต๋อเนี่ะนั่นแหะเขาเฮชีบเป้านึ่งตำหูแล้วก็ปั่นอิวผายเป็นอย่างจางๆนี่คอยเว้าบมเป็นเ้มันโบราณแหงละคอยเคยเห็นข้ามาเฮาเค็นล่ะขาเข้าให้ อือเดี๋ยวนี้นะบูเห็นหงนะตามหงกันะโทษเด้อแม่แม่อยู่เฮือนไดนสิะเนี่ยเฮือนหลังนั่นเลยโอ้โ้แมบ่าวแมบ่าเฮือพังนี่แล้วย่าก็เชื่แม่เจ้าผู้อยู่ใกล้เนาะผู้เห็นเหตุการณ์อันนี้น่ะเจ้าขับปาขับพิมพ์แล้ะขับมาเก็บและอิดเอาเองช่างถ้าได้รู้เว้ยอันหลังช่างนละเป็นเบิร์ดอกิดนะ อันชุมนี่นะมึงรู้นี่เหินนี่เขายอเหินเลวก็เอ็ดผ้าผู้เดียวอันนี้ไรเออมึงกะมึงผู้เดียวผู้เดียวคืนหนองน่ะมายืนให้ลองมัดอันนั้นไรเหินใช่ตัวนี้ตัวนี้เหินโคเขาโอ้เหินตัวนี้ตัวธรรมดาตัวนี้มีเหินตังสองหลังเออชอบบ่มีข้าวกินกับเหินข้ามห้าไฉกับแบบข่ายกระปุลได้เธอชิบเธอเช้าเธอเซ่นั่นแหละลูกแต่ว่าข้าวกินนะคเพามีลูกมีเต้ามีลูกมีเต้าบึง อืมอืมฉันเดินสิบอกระดูกไก่ข้าวไม้มาเฮาชานเอาข้าวเฮกินชานกระดงชานกระดูกกระเป็นกระดงกระเป็นกูชุมนี้น่ะเป็นเบิร์ดขันบ่เป็นนี่แห้งขี้กว่านี่ได้กินโยน่นั่นแหละข้าวหนักนะวันนี้น่ะผู้นี้พัชชิบเห็นุงระยะเท้าแห้งแล้วปีนี้น่ะบาดขกินแห้งละ เออคอยหากับหุจักนี่ได้แต่ก้าว่าสิมีคนมาสัมภาษณ์แต่บได้เคยสัมภาษณ์จะเคื่องเนาะมาเธอเดียวบบดนี้แหละถุงนี้นะมันสัมภาษณ์บุเป็นดอกมากับาะว่าผู้นึงกับบุด้เงินผู้นึ่งบุรีเงินกับเกิกผู้ไรเงินนะเกิกเนาะ ได้ปลหูนักหูนว่าได้น้อยหนึ่งวัหูนักจะเลยลำบากตื่นจะเลยบอกว่าจะชำนาพาเขาเาผิดเาได้มันบูคาเนี่ยเขาบ้านะความหม่เค่อนคอยกันนักไก่ขึ้นกัน่นแหละเดี๋ยวนี้หือเฮืนอันอันเพศต้นนั้นมันอยากเดนาะเฮือนหลังตัวนั้นเฮือนอีกคนนะเออนั้นนะใครดีข้าของผมันเนะใครก็บมีเออมันจะไปทำจางทำงานโูก็ับกว่าเนี่ย รจมอยู่ไงเือนเป็นงเือนภายเอนะสง้น่ะเออเรือนอี่โ้น่เออทางอนี่เออทำก็ได้ทุกตอนนหลังนอนก็ไดนมีลูกมีฝัวบ่นั้นก็ได้มีคือว่านี้ก็เก็เอนาก็เอ็นนาขนเอนาขยายเธอชิเธอเอากินแหเงผบวบผมอันนั้นเย็ดแป้วเยกดแป้ ไปโพปีกัดคางหนึ่งพิ่นกะว่าอว่าจุงจคือเพิ่นช่วยเหลเโอเคเด้อสาธานั้นใดกะทำนี้นั่นใดสิมาติดต่อหาอีเด้อทามีการช่วยเหลือสิเขามาหาม่ม่เด้อโดยจังไดก็สู้สู้อยู่ดีไม่แห้งเด้อสบายดีนสบายดีเพิ่นนี่น้ำมนน้านเอ่อเหลืองขึ้นชานน่ะอออยู่อยู่แต่ขาดแต่ขา